ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับได้มีการจัดงานมหกรรมความสำเร็จ การขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ ที่ตลาดหิมอ่าง ตำบลโนนน้ำแท่งนะครับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เปิดงานมหกรรมความสำเร็จ การขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดอำนาจเจริญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมมอบใบประกาศนียบัตรให้แก่หน่วยงานขับเคลื่อนขจัดความยากจน เกิดผลเป็นรูปธรรม และก็มอบเกียรติบัตรให้แก่ครัวเรือนต้นแบบที่พัฒนาตนเองได้ และก็เป็นแบบอย่างในการประกอบอาชีพ พร้อมเยี่ยมชมเทศกาลมหกรรมแก้จนคนอำนาจเจริญ ทั้งนี้เองครับทางรัฐบาลก็มีนโยบายในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำและความยากจนของประชาชนในทุกมิติ เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในทุกช่วงวัย ตลอดจนการขจัดความยากจนตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน จากข้อมูลของกระทรวงมหาดไทยนะครับพบว่าจังหวัดอำนาจเจริญ มีครัวเรือนที่ประสบปัญหาตามระบบบริหารจัดการข้อมูล การพัฒนาคนแบบชี้เป้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามร้อยยี่สิบสอง ครัวเรือน แบ่งเป็นครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ เอ็ม พี ไอ จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน และครัวเรือนตกหล่นจำนวน สี่สิบหก ครัวเรือน โดยมีครอบครัวนะครับตกเกณฑ์มิติต่างๆกับประกอบไปด้วย มิติด้านสุขภาพ เจ็ด ครัวเรือน มิติด้านความเป็นอยู่ หกสิบแปด ครัวเรือน มิติด้านการศึกษา สิบสี่ ครัวเรือน มิติด้านรายได้ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ครัวเรือน และก็มิติด้านอื่นๆอีก สี่ ครัวเรือนนะครับ ซึ่งทุกมิติล้วนแต่มีความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ทุกหน่วยงานจึงได้ร่วมกันบูรณาการให้ความซอยเหลือ ครัวเรือนเป้าหมายครบทุกครัวเรือน และเพื่อเป็นการเผยแพร่ผลสำเร็จของการดำเนินงาน ขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในปี ในปีที่ผ่านมา ซึ่งจังหวัดอำนาจเจริญครับจึงได้มีการจัดเหตุโครงการมหกรรมความสำเร็จการขจัดความยากจน และพัฒนา คนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น เพื่อเผยแพร่ผลสำเร็จดำเนินงาน ขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในระดับพื้นที่และเพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ แนวทางการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อีกทั้งครับเพื่อเป็นการกระตุ้นความสนใจ และเสริมสร้างแรงบันดาลใจในการร่วมมือของทุกภาคส่วน ในการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยในระดับพื้นที่ครับ